แง่มาอีกแล้วครับพี่น้องแง่แง่แง่ <laughs> แง่สี่ตัวครับกับแมงเงาตัวหนึ่งจิ้งหรีดตัวหนึ่งครับเพิ่นมาขายให้ยี่สิบบาทปะนะครับ นี่ครับ แง่สี่ตัวแมงเงาตัวหนึ่งจิ้งหรีดตัวหนึ่ง <laughs> ว่าแง่อยู่บ้านนี่แหละครับเราไปขุด เราได้สี่ตัวปะนะเรามาขายให้ยี่สิบบาท ว้ายของมักอยู่แล้วก็ เอาเลยล่ะครับพี่น้องยี่สิบบาทหนึ่ง ครับ ยังว่าสิ ปนกินคือเก่าเหรอพี่น้อง มื้อนั้น กินบ่ทัน ได้อิ่มปานไหนนะครับมื้อนั้นมันสองตัวหนึ่งบัดมื้อนี้สี่ตัวก็สิได้หลายกว่าเก่าครับพี่น้อง ก็สิป่นนวลแมงเงาใส่น้ำ <laughs> บ่เอาใส่หมูแต่กิเลสนั่นแหละครับ <laughs> กิเลสสิเอาไปปล่อย <laughs> นะครับมักหลายครับพี่น้องอาหารป่า คันแม่น งูนี่แฮงมักครับงูเห่างูสิงจังซี่ กินนะครับจอนฟ้อนกระรอกกระเตียกินเบิดครับพี่น้อง บ่กินตั้งแต่พระฤาษีครับผมอาหารป่า นี่แหละครับพี่น้อง สิคิดว่าสิ ป่นกินคือเก่าล่ะครับ มื้อนั้นก็แซ่บอยู่เด้ครับพี่น้องแซ่บแซ่บเอาผักยอดผักติ้วอ่อนมากินกับครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ เป็นกระป๋อมแง่นี่เป็นอีหยังที่มักขนาดเลยครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาขายแง่ให้ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันซื่อดอกครับ ครับส่ำนี้แหละครับพี่น้อง